สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้ทีมงานขึ้นแผงโซล่าเซลล์ครับผมเซ็ต ปั๊ม ซับเมิร์สสูบน้ำบาดาลครับผมขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองแรงครับผมใช้แผงทั้งหมด หก แผงนะครับผมเส้นนี้ สี่ร้อย วัตต์ mono half cell นะครับผม เส้นนี้ต่อ สอง string นะครับผม เพื่อการทำงานที่เสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ ตัวนี้โครงสร้างของเราแข็งแรงมากนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ขึ้นแผงครับ แผงตัวนี้เรารับประกันไฟออก ยี่สิบ ปีนะครับ เป็นแผง tier one นะครับผมของเทียนานะครับตัวนี้ ไฟออกดีครับผมตัวนี้ ตัว ซับเมิร์สเป็นของแฮนดูโรครับผม ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แรง อ่าสองแรงนะครับผมตัวนี้เป็น ดี ซี นะครับผมเป็น ซับเมิร์ส ดี ซี ทำงานอ่าคู่กับแสงแดดด้วยนะครับตัวนี้อันนี้จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับผมโซนนี้นะครับ สำหรับสูบขึ้นอ่ารถข้าวโพดโดยเฉพาะเลยนะครับผมโซนนี้ บนเขาใหญ่นะครับผมอันนี้เขาใหญ่ปากช่องนะครับผม นะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะสูบลงสระนี่นะครับเนี่ยเติมสระไว้สำรองน้ำนะครับ นี่เซตนี้นะครับบนเขานะครับผมงานอยู่บนเขานะครับเนี่ย ขุดแอ่งน้ำไว้นะครับแปลงข้าวโพด งานสวยๆเลยนะครับผม วันนี้ตอนเช้าๆนะครับผมเช้ายังไม่มีแดดนะครับผมตอนนี้ ก็ขึ้นงานขึ้นโครงขึ้นแผงนะครับผมเดี๋ยวจะประกอบชุดไฟนะครับ นี้ทีมงานเราก็พักกันที่นี่นะครับคืนนี้
เก็บไปหมดเลย
คนล่างกันไหนเลยหลง
ท่านใดสนใจ
เขากินแล้วเขาทุบทิ้งเลย
ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ของเรานะครับผมบริการทั่วไทยนะครับผมงานติดตั้งรับประกันสองปีครับผมงาน ตัวนี้ นะครับตัว ซับเมิร์สรับประกันสองปีนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับผมโคราชโซล่าเซลล์